สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์มีโน้ตบุ๊กจะมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ ก็คือจะเป็นตัวที่อยู่ข้างๆเมย์นี่เองนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะ เป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Acer นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่แบบว่ามาพร้อมกับประสิทธิภาพในราคาที่คุ้มค่าอยู่แล้วก็แน่นอนค่ะ เราจะนึกถึงตัว Nitro ห้า ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะ ซึ่งตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้ค่ะ เป็น Nitro ห้า Gen ใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดแบบนี้ ประสิทธิภาพก็อัปเกรดใหม่นะคะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core i Gen สิบสอง นะคะ การ์ดจอเนี่ย NVIDIA GeForce RTX สามสิบ Series ยังไม่พอนะคะ แรมให้มาถึง สิบหก กิกนะ หน้าจอ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เป็นจอ ไอ พี เอส ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบรรทัดฐานใหม่ของ gaming โน้ตบุ๊กจริงๆ นี่ คือไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์สายไหนนะคะ จะเป็นระดับเริ่มต้น จะเป็นระดับมืออาชีพนะคะ เมย์บอกเลยว่าคุณมีเจ้า Nitro ห้า ตัวนี้เครื่องเดียวเอาอยู่แน่นอนค่ะ ความน่าสนใจของเขาจะมีอะไรอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะกับรุ่นนี้ Acer Nitro ห้า เอ เอ็น ห้าหนึ่งห้า ห้าแปด เจ็ดสี่ ดับเบิลยู สอง ก็สำหรับตัว Acer Nitro ห้า เนี่ยนะคะ เขาก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะ ดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็จะมีทั้งที่เป็นโทนสีดำแดงบ้างนะคะ มีที่มันดูโฉบเฉี่ยวดูดุดันบ้าง อย่างตัว gen ล่าสุดของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาในดีไซน์ที่มันดูทันสมัยเลยค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรที่มันน่าสนใจอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันค่ะ เริ่มที่ดีไซน์ก่อนเลยก็สำหรับตัวฝา cover ของเขานะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกค่ะ มาในโทนสีที่ชื่อว่า Obsidian Black นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็มีการพิมพ์ลายลงมานะคะ จะเป็นสีออกโทนแบบชมพูตัดฟ้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นจุดไข่ปลาด้วยนะคะ ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ใน Matrix อะไรสักอย่างนะ คือต้องบอกว่ามันทำให้ฝา cover เนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านบนเนี่ยมาพร้อมกับโลโก้ Acer แบบนี้ค่ะนี่ ส่วนที่ด้านล่างนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น step ลงมานะ คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่ได้ขนานกันกับตัวฝา cover นะคะ แต่ว่าจะมีการยื่นออกมาแบบนี้หน่อยนึงนะ มองไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นรถสปอร์ตนะคะ ส่วนช่องระบายความร้อนนะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ มีมาให้สองฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยหมดห่วงแน่นอนค่ะ แล้วเขาก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ใช้งานตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีทั้งช่องเสียบอะแดปเตอร์นะคะ พอร์ต Thunderbolt สี่ แล้วก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างนะคะ ก็ยังมีมาให้ใช้งานเหมือนกันค่ะ ก็ฝั่งนี้นะคะจะมี ยู เอส บี Type A สอง พอร์ต แล้วก็ช่องระบายความร้อนค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นตัว Killer LAN ค่ะ พอร์ต ยู เอส บี Type A มีมาให้ใช้งานอีกหนึ่งพอร์ต แล้วก็สุดท้ายเป็น Audio Jack ค่ะ ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะคะ ก็จะใช้เป็นพลาสติกสีดำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนแบบนี้นะคะ ซึ่งระบบระบายความร้อนของ Nitro ห้า Gen นี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว Dual Fan นะคะ ที่จะมีการระบายทิศทางลมออกเนี่ยสี่ทิศทางด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการระบายความร้อนบอกเลยว่าหมดห่วงจริงๆค่ะ และฝา cover ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ นี่ก็เปิดได้กว้างสุดตามสไตล์ gaming แบบนี้เลยค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานะคะ และจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เราเปิดจนสุดแล้วเนี่ยนะ แต่ว่าช่องระบายความร้อนที่ด้านหลังเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะระบายความร้อนออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่ค่ะ ตัวหน้าจอค่ะ มาในขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ เป็นจอ ไอ พี เอส ความละเอียด Full เอช ดี ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าความพิเศษของจอรุ่นนี้เนี่ยคือ refresh rate ของเขาเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับการเล่นเกม การดูหนัง หรือว่าจะทำงานเนี่ย จอตัวนี้ก็จะสามารถตอบสนองคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว body ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Slim Bezel แบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มันมีความกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องเว็บแคม แล้วก็ไมโครโฟน built-in ค่ะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดค่ะ ก็จะเป็นปุ่มแบบ chiclet keyboard แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี ที่สีสันเนี่ยดูสวยงามเลยค่ะ ซึ่งตัวสีไฟอันนี้นะคะ เราก็สามารถปรับตั้งค่าผ่านทาง Nitro Sense ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะคะ แล้วก็ตัว Arrow รวมไปถึงตัวปุ่ม Nitro Sense นะคะ เขาจะมีการออกแบบมาให้มันแตกต่างจากปุ่มอื่นๆนะคะ ก็คือจะมีการตัดขอบสีขาวมาแบบนี้นั่นเอง นี่ตัว Touchpad นะคะ ก็จะอยู่ที่โซนด้านล่างตรงบริเวณนี้ค่ะ ขนาดเนี่ยก็ใหญ่กำลังพอดีเลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอีกหนึ่ง layer ลงไปกับตัว body นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นแบบชิ้นเดียวค่ะ ไม่ได้มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแยกมาให้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยรองรับการทำงานแบบ Multi Touch แล้วก็รองรับการทำงานของ Gesture Control ด้วยค่ะ ก็สำหรับดีไซน์ของ Nitro ห้า รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในเนี่ยต้องบอกว่าดูสวยโฉบเฉี่ยวทันสมัยเลยค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าตัววัสดุที่ใช้จะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าเป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมค่ะ ไม่หักไม่บิ่นไม่แตกง่ายอย่างแน่นอนนะ และที่สำคัญเนี่ยมันยังช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเบานะคะ สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกเลยละค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อที่มันครบครันจริงๆค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็มีเป็นพอร์ต Thunderbolt สี่ มาให้ใช้งานนะคะ ตัวเชื่อมต่อ network เนี่ยเป็นตัว Killer Double Shot Pro ค่ะ ก็จะมีทั้งตัว Killer LAN นะคะ รวมไปถึง Killer Wi-Fi ด้วยนี่รองรับตัว Wi-Fi หก เอ ดับเบิลยู นะคะ บอกเลยว่าการเชื่อมต่อของคุณเนี่ยจะไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคแล้วก็ผลทดสอบกันค่ะอ่ะ มาดูสเปคกันเลยค่ะ ก็โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ค่ะ code name ก็คือเป็นตัว Alder Lake นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะมี P-Core เนี่ย หก Core แล้วก็ E-Core อีก แปด Core นะคะ ซึ่ง P-Core ก็จะมี Hyper Threading ด้วยเนาะก็รวมกันเป็น ยี่สิบ thread พอดีค่ะ RAM เนี่ยให้มา สิบหก กิกะไบต์นะคะ ส่วนตัวการ์ดจอค่ะ เป็นการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ารองรับทุกเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นเกมได้ทุกเกมแน่นอนค่ะ ส่วนตัว storage นะคะ ก็ให้มาเป็น SSD ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ค่า sequential read write ก็ตามนี้เลย มาต่อกันที่ผล benchmark กันบ้างค่ะ กับตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ค่า OpenGL เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดสี่ เฟรมต่อวินาที ซี พี ยู Score นะคะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ซี บี ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตัว Ranking เนี่ยนะ ตัวผลคะแนน จี พี ยู นะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ส่วนตัวผล Ranking ของ ซี พี ยู นะคะ เป็นรองแค่เฉพาะตัว ไอ เก้า เท่านั้นเองค่ะ ต่อกันที่ Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็คะแนนอยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบสาม คะแนนค่ะ และสุดท้ายกับตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ test ทั้งตัว Multi Core แล้วก็ Single Core เลยนะ ซึ่งตัว Multi Core ค่ะ คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสิบสี่ คะแนน Single Core หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนค่ะ ต่อกันที่การ Benchmark ด้วยโปรแกรม ทรี ดี Mark Time Spy กันบ้างค่ะ คะแนนรวมอยู่ที่ แปดพันสามร้อยสาม คะแนน Graphic Score เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ซี พี ยู Score หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด คะแนนค่ะ มาลองเล่นเกมกันดูบ้างค่ะ ก็วันนี้นะคะ ลองเล่นให้ดูกันแบบพอหอมปากหอมคอนะ คือปกติแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเวลาที่เราเล่นเกมไปด้วย แล้วก็capture หน้าจอไปด้วยเนี่ยนะ มันจะทำให้frame rate เนี่ยมันตกลงเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่รีวิวพวกแบบโน้ตบุ๊กที่อาจจะไม่ใช่gaming โน้ตบุ๊กหรือว่าสเปคไม่ได้โหดจริงๆเนี่ยนะ เราก็จะใช้เป็นวิธีการถ่ายผ่านกล้องเอานะคะ หรือไม่ก็อาจจะบอกแค่frame rate อะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อแบบว่าไม่ให้ดึงประสิทธิภาพของเครื่องมากนะคะ แต่สำหรับเครื่องนี้ค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะปรับความละเอียดสูงไว้นะ แล้วก็capture หน้าจอไปด้วยเนี่ย แต่ว่า frame rate เนี่ยก็ยังวิ่งอยู่ที่ร้อยกว่าเฟรมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะเอาเครื่องนี้ไปใช้สำหรับการเล่นเกมด้วย stream ไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยนะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของระบบเสียงของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็มาพร้อมกับตัว ดี ที เอส เอ็กซ์ นะคะ ที่จะให้เสียงดิจิทัลแบบรอบทิศทางเลยนะคะ ให้เสียงที่มันมีความกระหึ่มคมชัดสมจริงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูสักนิดนึงค่ะ ซึ่งเสียงที่ได้ยินนะคะ จะได้ยินผ่านทางไมโครโฟนตัวนี้ของเมย์เนี่ยแหละ เดี๋ยวเมย์ลองปรับทิศทางให้ฟังดู นี่
Shooting through the sky, I go aim で一番準備なる right なんだっての切りドン狙は外せないうちにちょっと busting down 次の狭間 fly。
นี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วนอกจากเขาจะมีตัว ดี ที เอส เอ็กซ์ มาแล้วเนี่ยนะ ก็แน่นอนค่ะ เขายังมาพร้อมกับตัว Acer True Harmony นะคะ ที่เราสามารถปรับตั้งค่า Preset ได้หลากหลายเลยนะคะ ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราในขณะนั้นค่ะ ก็สามารถปรับได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ Nitro Sense เนี่ยแหละค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่ากับตัว Nitro ห้า นะคะ ที่มาพร้อมกับตัว ซี พี ยู Intel Core i Gen สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวการ์ดจอนะคะ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series นะคะ คือต้องบอกว่าเจนนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย สี่รุ่นนะคะ ไล่มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเมย์ไล่ให้ฟังค่ะ อ่ะ เริ่มกันที่รุ่นเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ กับ เอ เอ็น ห้าหนึ่งห้า ห้าแปด ห้าห้า ยู บี นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ เอช นะคะ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ แล้วก็ให้แรมมาเนี่ย แปด กิกะไบต์นะคะ ราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว เอ เอ็น ห้าหนึ่งห้า ห้าแปด ห้าศูนย์สองหก ค่ะ ตัวนี้นะคะ ซี พี ยู เนี่ยยังเป็นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ เอช เช่นเดียวกันค่ะ แต่เพิ่มแรมมาเป็น สิบหก กิกะไบต์นะคะ แล้วก็อัพการ์ดจอขึ้นมาเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ค่ะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้นะคะ ขยับมาเป็นตัว ซี พี ยู ที่ใหญ่ขึ้นบ้างค่ะ กับรุ่น เอ เอ็น ห้าหนึ่งห้า ห้าแปด เจ็ดร้อย เอช นะคะ ตัวนี้ค่ะ ซี พี ยู จะเป็นตัว Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ค่ะ แรม แปด กิกะไบต์นะคะ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ ก็ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นท็อปสุดที่เรารีวิวกันในวันนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวย้ำสเปคให้ฟังกันอีกรอบนึงเนาะ ก็คือจะเป็นตัว Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ค่ะ แรม สิบหก กิก การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ค่ะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และที่เมย์เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือจะเป็นสเปคของแต่ละรุ่นย่อยที่มันมีความแตกต่างกันเนาะแต่ทีนี้ค่ะ พื้นฐานที่ไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนไปก็จะได้เหมือนกันทั้งหมดนะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของหน้าจอค่ะ ที่มาพร้อมกับขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ เป็นจอ ไอ พี เอส refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นจอที่ให้สีสันสวยสดคมชัด แล้วก็เต็มอิ่มอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องของระบบเสียงนะคะ มาพร้อมกับตัว ดี ที เอส เอ็กซ์ แล้วก็ยังมี Acer True Harmony ที่สามารถปรับแต่งเสียงได้หลากหลายเลยละค่ะ เรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ มีพอร์ต Thunderbolt สี่ มาให้ใช้งาน มี Killer Double Shot Pro นะคะ จะใช้เป็นสาย แลน หรือว่าจะใช้เป็น Wi-Fi ก็ไม่สะดุดอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ตัว SSD ที่ให้มาเนี่ยความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะแถม Windows 11 Home มาด้วยเลยนะคะ เป็นแบบ Single Language นะคะ รวมไปถึง Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ใส่มาให้ใช้งานกันแบบฟรี ๆ ไปเลยนี่ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ Acer เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการรับประกันเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมการรับประกัน สาม ปี On-Site Service ฟรีทุกอย่างจ้า จะค่าแรงค่าอะไหล่อะไรอย่างนี้นะ ฟรีหมดนะคะ คือของเนี่ยพอใช้ไปมันก็อาจจะเกิดการเสื่อมไปตามกาลเวลาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้ถ้ามันพังหรือมันเกิดมีปัญหาขึ้นมา แล้วเขารับประกันให้เราแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้งานกันแบบอุ่นใจเลยละค่ะ คือจะเสียทีนึงเนี่ยนะบอกเลยว่าซ่อมไม่สนุกนะจ๊ะโน้ตบุ๊กเนี่ยค่าแรงเอ่ยค่าอะไรเอ่ยนะคะ ก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดแข็งของทาง Acer จริง ๆ ค่ะ ซึ่งทั้ง สี่ รุ่นที่เมย์เล่าไปนี้นะคะ ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ทั้งตัวเว็บของทาง Acer Store เอง หรือว่าที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศเลย ชอบร้านไหนก็ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านนั้นค่ะอ่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Acer นะคะ ที่ส่ง Nitro ห้า ตัวนี้มาให้เรารีวิว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะ เมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ